ครับ อ่า นี้จะมาแนะนำหน้าจอรถไฟฟ้ารุ่นใหม่นะครับ ทู บี วัน ทู บี ทู นะครับ ไฟฟ้านั่งขับ แรกที่ออนนะครับ อ่า ที่หน้าจอก็จะมีการแสดงอะไรก็คือระดับพลังงานแบตเตอรี่นะครับ อันนี้เป็นการแสดงแบบรูปแบบ power ปกตินะครับ parking brake นะครับ มี parking brake กดเบรกก็จะ ต่างๆนะครับ ก็ เวลานะครับ แล้วมีปุ่มกด อยู่หกปุ่มนะครับ มีปุ่มเมนู มีปุ่ม black นะครับ มีปุ่มขึ้นลง มีปุ่ม Eco มีปุ่มเต่านะครับ ถ้ากด Eco นะครับ หน้าจอก็แสดง Eco นะครับ ตัว Eco Mode นี้จะปรับระดับของอ่าโหมด Drive ลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่โหมด ยกยังคงปกติอยู่ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ กดเต่านะคะต้องการใช้ความเร็วเต่า ตอนนี้โรงงานตั้งมาที่ห้านะครับ เราสามารถปรับระดับความเร็วของเต่าได้เมื่อเมื่อกดนะครับ เมื่อปล่อยเต่าก็เป็นความเร็วปกติของตัวรถนะรุ่นนี้อยู่ประมาณ สิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ตรงนี้เป็นโหมด พลังงานนะครับ โหมดการขับเคลื่อนที่เราเลือกใช้มี P มี N และมี C ตอนนี้เป็นไฟสีแดงว่าเป็น เลือกใช้โหมด P อยู่ นะ P Power นะครับ